องสองกล้องนะครับกำลังมองกล้องหนึ่งกล้องสองอยู่
อันนี้เพจครับ
<laughs> แต่สู้กล้องผมไม่ได้กล้องผมชัดกว่า <laughs> ครับขอบพระคุณครับหลวงพ่อ ผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะครับวันนี้มาบอกบุญโยม <laughs> นะครับ คุณโยมเคนอลูมิเนียม เจริญพรด้วยนะครับ เห็นหน้าคุณโยมนี่ขึ้นมา อาตมาจะถามโยมสักวันเดี๋ยวจะเข้าไปถาม ครูบาอาจารย์ญาติโยมเข้ามาทักทายกันได้นะครับหรือ อยากจะเข้ามากราบพระที่วัดนะครับที่วัดน้ำโจ้ของเราก็มี วิหารโบราณแล้วก็มีพระพุทธรูปสำคัญศักดิ์สิทธิ์ประจำวัด ก็คือพระพุทธแสงสุริยะพุทธบารมีพระประธานบนพระวิหารนะครับ แล้วก็พระที่สำคัญอีกองค์หนึ่งก็คือพระแก้วเจ้ามหาจักรพรรดิ เป็นที่ไหว้ที่สักการะบูชาก็เปิดให้ญาติโยมได้เข้ามากราบไหว้ในช่วงเช้า ทุกวันนะครับหากว่ามีพระภิกษุสามเณรอยู่ที่วัด ก็จะเปิดให้ญาติโยมได้เข้ามากราบสักการะนะครับ หรืออยากจะไปไหว้พระเจ้าอิ่มบุญ นะครับที่ศาลาหลังใหญ่ ก็เจริญพรได้เช่นเดียวกัน แล้วก็บอกบุญญาติโยมนะครับบอกบุญครูบาอาจารย์นะครับท่านใดที่อยากจะร่วมลงทานในวันที่ 23 เพราะว่าวันนั้นก็ ญาติโยมก็คงจะทยอยกันมาร่วมทำบุญนะครับ ในแบบประเพณีของล้านนาก็จะมีการทำบุญตลอดทั้งวัน ดังนั้นในตั้งแต่ช่วงเช้านะครับก็จะมีญาติโยมทยอยกันมาร่วมทำบุญ ท่านใดที่ต้องการจะออกโรงทาน เลี้ยงข้าวปลาอาหารหรือว่าน้ำดื่มน้ำหวานขนมผลไม้ ก็แจ้งความประสงค์ได้นะครับเพื่อที่จะได้จัดเตรียมสถานที่ให้กับ ทุกท่าน นะครับได้มาร่วมกันนะครับในวันที่ 23 แต่พิธีที่เป็นพิธีทำบุญรวมกันทั้งหมดก็คือในเวลา 13 นาฬิกาช่วงบ่าย อันนั้นเป็นพิธีการถวาย ทานผ้าป่า กองใหญ่นะครับโดยคณะท่านเจ้าภาพ คุณพ่อเดชาทองสุวรรณ คณะ กรรมการบริหาร สุสาน เทศบาล กำนันผู้ใหญ่บ้านตลอดถึงญาติโยมแขกผู้มีเกียรติจะได้มาร่วมกันนะครับ อีกกล้องหนึ่งนี่เป็นเฟซบัตใช่ไหมฮะ เป็นเพจนะครับมี ครูบาอาจารย์ญาติโยมสองท่าน กำลังติดตามรับชมนะครับอาจจะเอียงๆหน่อยนะครับดูผมตัวใหญ่ๆที่จริงผมผอมนะฮะพอดีกล้องมันเลนมันกว้างนะครับ <laughs> เข้ามาทักทายได้นะครับ วันนี้ผมก็ไม่ได้เตรียมว่าจะคุยอะไร <laughs> อยากจะมาบอกบุญในช่วงนี้นะครับ ก็ กราบเรียนครูบาอาจารย์นะครับ พระภิกษุสามเณรรูปใด ต้องการที่จะอบยาสมุนไพรนะครับ เรียกว่าเป็นการ เขาเรียกอะไรนะฮะคลายพิษ อบสมุนไพร ขับสารพิษนะฮะ หากว่าครูบาอาจารย์พระภิกษุสามเณรรูปใดอยากจะอบสมุนไพร ขับสารพิษที่มีอยู่ในร่างกายนะครับ เมตตา แจ้งความประสงค์ได้นะครับ ติดต่อไปที่ท่านแซมก็ได้นะครับ ติดต่อไปในเฟซวัดก็ได้นะครับ ในกล่องข้อความ จะได้นัดวันเวลานะครับ มาอบยาสมุนไพร เพื่อจะได้ ขับสารพิษที่มีอยู่ในร่างกาย เพราะว่าคนเรานั้นไม่รู้ว่าเรามีสารพิษอะไรอยู่ในร่างกายบ้างนะครับ เมื่อกี้นี้เห็นโยมพี่กันกนิษฐ์ได้ส่งรายชื่อโยมร่วมทำบุญใช่ไหมฮะ ขอประกาศในที่นี้เลยแล้วกันนะครับ เพื่ออนุโมทนา โอ้ รายนามผู้ร่วมสร้างเมรุ ไฟฟ้าที่สุสาน วัดน้ำโจ้ของเรานะครับ มีคุณพ่อเดชาทองสุวรรณ บริจาคจำนวน 500,000 บาทนะครับ คุณแซมคุณละลิตาทองสุวรรณจากประเทศอังกฤษบริจาค 10,000 บาท คุณโยมปฏิภาณคุณโยมชะลันลัตผู้ระยะกรุงเทพมหานคร 10,000 บาท คุณดอนเรืองบัวคำ อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงราย 5,000 บาท ดร.สมชายคงสิริวงศ์กรุงเทพมหานคร 50,000 บาท ดร.พลพา พุทธานุกร มหาวิทยาลัยเอเชียอาคเนย์กรุงเทพมหานคร 6,000 บาท คุณโยมทิติรัตน์เบญยรักษ์ จากจังหวัดศรีสะเกษ 20,000 บาท คุณโยมธนพลสุชาดา พงสุธีระกุลกรุงเทพมหานคร 5,000 บาท คุณโยมสุภชาทองสุวรรณ 5,000 บาท คุณโยมอรานรักษ์เหล็ดงาม 2,000 บาท ดร.ประสิทธิ์ขชโคตร 2,000 บาท คุณโยมประเสริฐทรงบุญเลี้ยงจังหวัดลำพูน 3,000 บาท คุณโยมนพรัตน์สมบูรณ์อุบลราชธานี 1,000 บาท คุณโยมกิตศรีสุภะจากจังหวัดขอนแก่น 1,000 บาท ดร.ณัฐวิทย์อาจารย์วีระยาสิริรัชดานันท์จังหวัดศรีสะเกษ 1,000 บาท คุณโยมกิจจาย คุณโยม จากอำเภอจอมทองเชียงใหม่ 1,000 บาท ท่านผอ.สุวิทย์คำมูลจังหวัดน่าน 1,000 บาทคณะครูอาจารย์วิทยาลัยอาชีวศึกษาจังหวัดศรีสะเกษ 2,800 บาทคุณโยมสัญชัยพุทธคุณอุบลราชธานี200 บาทคุณโยมอภิรัตน์อุทิเสน500 บาทคุณโยมเรวัตสมบูรณ์อุบลราชธานี 1,000 บาทรองศาสตราจารย์จิตใสข้องพยาบาล 1,000 บาทท่านรองพานุสกลธนรักษ์อันนี้รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่หรือเปล่านะครับ 10,000 บาทคุณโยมชัยพัชรวัฒน์กัลยานุพงศ์ 9,000 บาทน้องหมูประกรณ์ชัยวรจิตชุติวัฒน์ 3,000 บาทคุณลิงชรินประสงค์ศิวัฒน์ 3,000 บาทร้อยตีสวาทคุณโยมจุรีจันแก้ว 3,000 บาทผู้ไม่ประสงค์ออกนามเพื่อนคุณพ่อเดชา 5,000 บาทคุณโยมธัญรัตน์ตุลสิริวิศรานุตา 1,000 บาทคุณโยมทิติพันธ์คันธกาศ 1,000 บาทคุณโยมท่านนายอำเภอเลยศพุทธชิโนรสนายอำเภอสารพี 2,000 บาทคุณพ่อแสนขัดแก้วพร้อมลูกหลาน 1,000 บาทคุณพ่อกำนันคำปันทองยศพร้อมลูกหลาน 9,000 บาทคุณโยมลาวันขันดี 100 บาทคุณโยมกันกนิษฐ์ชื่นตาพร้อมครอบครัว 300 บาทบริษัทนภัสมงคลค้าข้าว 10,000 บาทขออนุโมทนาอันนี้ก็เป็นรายชื่อนะครับญาติโยมครูบาอาจารย์ที่ได้มาร่วมทำบุญนะครับสร้างเมรุของผมหลุดไปแล้วครับตอนนี้เดี๋ยวผมออกไปก่อน
มันเด้งของพี่มันเด้ง
ลบวิดีโอ เดี๋ยวผมเข้าใหม่ฮะ
เข้าที่นี่เลย
เอาละ
พี่เข้าเครื่องนี้เลย
มาใหม่นะครับเมื่อกี้ผมได้อ่านรายชื่อครูบาอาจารย์ญาติโยมที่ได้ร่วมทำบุญไม่เป็นไรครับเดี๋ยวยังไงก็ครูบาอาจารย์ก็เป็นกราบนมัสการครูบาอาจารย์เจริญพรญาติโยมอีกครั้งหนึ่งนะครับโอ้ในเพจก็มีญาติโยมชมกัน7ท่านขอกราบขอบพระคุณนะฮะขอแก้วน้ำหน่อยเมื่อกี้ผมก็ได้อ่านรายชื่อรายนามญาติโยมที่ได้ร่วมทำบุญมานะครับดังนั้นก็ขออนุโมทนาในกุศลเจตนาของครูบาอาจารย์ญาติโยมนะผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านนะครับก็เข้ามารับชมกันต่อนะครับวันนี้ก็ผมก็มาพบปะพูดคุยบอกข่าวบุญข่าวกุศลให้กับบรรดาญาติโยมท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ เข้ามาทักทายกันได้นะครับพอดีผมเข้าเฟซใหม่ โทรศัพท์ของผมก็ยังเป็นอยู่เหมือนเดิมครับก็คือเข้าไปสักพักหนึ่งมันก็จะเด้งออกมา ไม่เป็นไรครับวันนี้เราไลฟ์สดนะครับ ไม่ได้ เป็นพิธีรีตองแต่ประการใดนะครับ ดังนั้นก็ขอช่วยกัน อนุโมทนาบุญบอกบุญกันไปนะครับ เข้ามาพบปะพูดคุยกันได้นะครับ ในปี 2564 นี้ปีนี้เป็นปีวัวทองนะฮะ ใช่ไหมฮะปีนี้เป็นปีวัวก็ เป็นปีเกิดของกระผมด้วยเหมือนกันปีฉลูนะครับ ดังนั้นก็อำนวยอวยพรทุกท่านที่เกิดในปีฉลูด้วยก็เป็นปีประจำปีเกิดของเรา นักษัตรปีเกิดนะครับดังนั้นก็ขอให้เจริญสุขสวัสดีกันทุกปีนะฮะแต่ก็มันก็เวียนมาบรรจบคบกันอีกวาระหนึ่งนะครับ ก็อยากจะฝาก อีกอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าหลายท่านแม้แต่บางท่านก็อาจจะ ไม่ใช่ว่าเข้าใจผิดคาดเคลื่อนนะครับแต่ว่าเรื่องการกระทำบุญนี่ก็สำคัญ เพราะว่าบางท่านไม่เข้าใจที่ไปที่มานะครับของการ มีชีวิตของการที่เราทั้งหลายจะได้เกิดเป็นมนุษย์นะครับ เพราะว่า คนบุคคลหนึ่งจะได้เกิดมาเป็นมนุษย์นะ เป็นมนุษย์ที่มีร่างกายครบทั้ง32ประการ มีสติสัมปชัญญะ พร้อมบริบูรณ์นี่เป็นสิ่งที่หาได้ยากนะครับ และที่สำคัญก็คือว่าหาได้ยากแล้วเนี่ย เราได้ทำบุญกับเนื้อนาบุญที่ถูกต้องเนี่ยก็จะได้บุญมหาศาลยิ่งๆขึ้นไป ดังนั้นการทำบุญมันต้องผ่าน เรียกว่าผ่านเนื้อนาบุญที่สำคัญ นะครับโดยเฉพาะทำบุญกับบุคคลที่มีศีลห้าบริสุทธิ์ มีศีลแปดบริสุทธิ์เป็นพระภิกษุสามเณร นะครับไล่เรียงลำดับ นะครับ พระโสดาบันพระอรหันต์ ตลอดไปจนถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดังนั้นอานิสงส์ในการทำทานนะครับผ่านเนื้อนาบุญก็เป็นสิ่งสำคัญ มีหลายท่านอาจจะ คิดว่าการทำบุญกับสัตว์เดรัจฉานก็ดีปล่อยนกปล่อยปลาก็ดี ก็เป็นบุญอย่างหนึ่งนะครับญาติโยมท่านทั้งหลาย แต่ว่าการทำบุญนั้นก็มีบุญญาเขตก็คือเนื้อนาบุญที่ได้รับกุศลเนี่ย เป็นบุคคลประเภทไหน ดังนั้นนี่เราจะทำบุญสิ่งใดก็ตามต้องระลึกนึกถึงสิ่งนี้เป็นสำคัญด้วยนะครับ ดังนี้ เราจะทำบุญเราก็จะได้รู้ที่มาที่ไปทำบุญกับอะไร ได้บุญกุศลเต็มเปี่ยมได้ขนาดไหน เหมือนหลวงปู่ทองท่านว่ามีลูกศิษย์ท่านถามนะครับกับผมเห็นในโพสต์ครั้งหนึ่ง ถามหลวงปู่ว่า ถ้าหลวงปู่มีโอกาสได้ทำบุญหลวงปู่อยากทำอะไร หลวงปู่ท่านตอบว่าอยากถวาย อยากทำบุญกับพระสงฆ์หมู่ใหญ่สักครั้งหนึ่ง
อย่างย้าย
ก็ได้ถามหลวงปู่ว่าทำไมหลวงปู่ถึงอยากทำบุญกับพระสงฆ์หมู่ใหญ่หลวงปู่ก็บอกว่า เผื่อโชคดีในนั้นมีพระอริยเจ้าพระอรหันต์ ถึงแม้จะมีสักรูปหนึ่งก็เป็นบุญอย่างใหญ่หลวงแล้ว ดังนั้นนี่สำคัญตรงนี้นะฮะญาติโยมท่านสาธุชนท่านทั้งหลาย เราทำบุญกับสัตว์เดรัจฉาน ทำบุญกับบุคคลไม่มีศีล นะถึงแม้ว่าจะได้กุศลเหมือนกันแต่กุศลมันก็มีอานิสงส์แรงกล้าต่างกัน ดังนั้นการทำบุญถูกที่ถูกทางถูกกาลเทศะ ถูกบุคคลถูกสถานที่ถูกเวลาก็เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันนะฮะ ดังนั้นก็ฝากทุกท่านในเรื่องของการกระทำบุญ และยิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะฮะเราอยู่ในโลกนี้นี่ เกิดมาแล้วพบกับโรคระบาดเราอาจจะได้ทำกรรมทำเวรร่วมกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อนก็ได้ นะครับอย่าไปโยนโทษให้แก่ผู้อื่นฝ่ายเดียว บางทีในก่อนหน้านี้ ในอดีตชาติ เราอาจจะเคยเป็นทหารกล้าทั้งหลาย จุดไฟเผาบ้านเผาเมือง นะครับเอาโรคหาโรคร้ายทั้งหลายไปปล่อยเมืองนั้นเมืองนี้ พอถึงเวลาเราก็จะมาประสบพบเจอกับโรคระบาดทั้งหลายมาได้รับความทุกข์ใจ ทางกายบ้างทางจิตบ้างนะครับบางทีโรคไม่มาถึงตัวละแต่เราวิตกกังวล ก็เหมือนเราไปขู่เขาไว้ว่าจะยกทัพไปตีเมืองเขา ทำให้เขาได้ทุกข์ร้อนหมองใจทำให้เขาได้รับความเดือดร้อน เป็นกระวนกระวาย ก็เหมือนกันละเราอยู่ดีๆ นะก็ไปโทษคนนี้คนนั้นมาปล่อย โรคปล่อยภัยให้เราจนคิดว่า เป็นโทษของผู้อื่นทั้งหมดดังนั้นนี่เราเวียนว่ายตายเกิดกันมาในวัฏสงสารว่ากันนับไม่ถ้วน นะเราไม่รู้ว่าเราเวียนว่ายตายเกิดมาในวัฏสงสารนี้มากี่ภพกี่ชาติยาวนานสักเท่าไหร่ ดังนั้นเราได้ทำกรรมอะไรไว้กับผู้อื่นได้หลอกได้ลวง ได้ทำให้เขาเกิดความวิตกกังวล นะได้ไป กระทำร้ายข่มเหงเขานะครับ ทำร้ายทางจิตทางใจนะครับโดยเฉพาะทางร้ายทำร้ายทางวจี ทำร้ายทางกายกรรมนะครับทำให้เขาทั้งหลายนั้น ถือโทษโกรธเรามา นะจองล้างจองผลาญกันมาก็อาจจะเป็นได้อย่าไปคิดว่าโรคชนิดนี้มันเกิดขึ้นเพราะคนนี้ทำคนนู้นทำดังนั้นนี่ผลกรรมทั้งหลายที่มันทำกันไว้ตั้งแต่อดีตชาติอาจจะมาให้ผลในช่วงนี้ก็ได้ ดังนั้นเราก็ต้องทำใจเป็นกลางอย่าไปอคตินะครับ บางทีเราอาจจะไปโทษประเทศเพื่อนบ้านบางโทษประเทศนั้นประเทศนี้โทษคนนั้นคนนี้นะว่าเขาไม่ใส่ใจไม่ดูแล ไม่รับผิดชอบ เราเองต่างหากที่ต้องรับผิดชอบตัวเองใช่ไหม นะครับ เขาก็ไปเที่ยวเราก็ไปเที่ยวแล้วเราไปติดเขาเขามาติดเราเนี่ยก็คิดให้ดีนะฮะ อย่างนั้นอย่าไปอคติโยนโทษในคนอื่นก็จะกลายเป็น มโนทุจริตเป็นวจีทุจริตไปซะเปล่าๆแทนที่เราจะป้องกันตัวเอง ไปโทษว่าคนนั้นติดแทนที่จะอยู่บ้านไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่ ตัวเราเองก็ไปเนี่ยถ้าไม่ไปก็ไม่ติดใช่ไหมฮะ ดังนั้นอย่าไปโทษคนอื่นเสียทั้งหมด เราจังเองที่ต้องดูแลตัวเองให้ดีต้องรักษาให้ดีต้องประคับประคองจิตของตัวเองให้ดี นะครับ กลายเป็นวิตกกังวลไปดังนั้นโรคกรรมโรคเวรก็ยังมีอยู่ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านจะลงมาเกิดท่านยังจะต้องดู สิ่งที่ ประกอบในการจะลงมาเกิดใช่ไหมดูทวีป ใช่ไหมดู บิดามารดาจะมาเกิดกับใคร ดูว่าจะเกิดในช่วงที่มนุษย์มีอายุกี่ปีใช่ไหม นะดังนั้นนี่ โลกมันก็เหมือนกันนะมันจะมาเกิดช่วงใดเราก็ไม่สามารถรู้ได้เหมือนกับองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราเลือกเกิดไม่ได้ เพราะเราไม่ได้เป็นพระอริยะที่จะสามารถเลือกที่เกิดได้เลือกบุคคลที่จะไปเกิดได้ เลือกประเทศที่จะไปเกิดได้ ดังนั้นสิ่งที่มันจะมาเกิดกับเราก็เหมือนกัน ดังนั้นนี่เราต้องตั้งตน ให้อยู่ในศีลในธรรม นะครับทำอย่างไรจะให้จิตใจของเราสูงยิ่งยิ่งขึ้นไป เพื่อเกิดในภพภูมิข้างหน้ามีจิตใจสูงเป็นอริยะบุคคล เราจะได้รับข่าวสารเราจะได้เล็งได้เห็นว่า เราอยู่ที่ไหนที่นั่นปลอดภัย กราบนมัสการท่านอาจารย์วัดนันทารามนะครับท่านอาจารย์ เมตตากับนมัสการสวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับ ดังนั้นก็ต้อง เห็นใจทั้งผู้อื่นและเราด้วยนะครับอย่าไป ตีโพยตีพายยกโทษให้กับคนอื่นฝ่ายเดียว เราก็เหมือนกันบางทีเราอาจจะไปทำร้ายจิตใจเขาทางอ้อมก็ได้เราอาจจะไป โกรธเขาโดยที่เขาไม่รู้เนื้อรู้ตัวก็ได้บางทีอคติเขาไปเองก็ได้นะครับ ดังนั้นก็จะกลายเป็น อกุศลติดตัวเราซะเปล่า ดูแลจิตของเราให้ดีดีกว่านะครับดูแลสุขภาพของเราให้ดีดีกว่า ป้องกันตัวเราให้ดีดีกว่านะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้โรคภัยมันมาเกิดขึ้นกับเราจะดีกว่า ไม่ต้องไปโยนโทษ นะครับ คนนั้นเป็นอย่างนั้นคนนี้เป็นอย่างนี้เพราะคนนั้นเพราะคนนี้ เราก็ทุกวันนี้ยังก็ไม่รู้นะครับว่าใครติดโควิดบ้างใช่ไหม ว่ากันไปทั่วไปมั่วไปหมดนะ พม่าบ้างไทยบ้างอะไรบ้างว่าเข้าไปเรื่อยนะครับ โดยที่คนเขาก็ไม่ได้อยากติดกันเลยมันเป็นมาแล้วดังนั้นก็ให้กำลังใจกันเหมือนคุณหมอทวีสินใช่ไหม ท่านบอกว่าอย่าไปโทษกัน ให้กำลังใจกันสู้ๆช่วยกัน กาดอย่าตกนะ กาดอย่าตกก็คือไปไหนก็อย่าลืมแมส นะครับป้องกันตัวเองแล้วก็แมสก็อย่าใช้ซ้ำจนโอ้โหบางคนผมก็เห็นแล้วก็หน้าวิตก แทนเหมือนกันบางที ใช้แมสจนเปื่อยหมดแล้วนะฮะ บางทีไม่รู้ว่ามัน ป้องกันโรคหรือสะสมโรคใกล้ตัวเรานะ ดังนั้นก็ระมัดระวังด้วยนะครับ เอาละครับวันนี้ก็ขออนุโมทนาขอบคุณครูบาอาจารย์ทุกท่านนะครับตลอดถึงเพื่อนสาธมิก แล้วก็ญาติโยมทุกท่านที่ให้การติดตามรับชมนะครับ นะวันพรุ่งนี้ครับมีโอกาสกับผมก็จะมาอนุโมทนารายชื่อรายนามญาติโยมที่ร่วมทำบุญ สร้างเมรุเผาศพ นะที่สุสาน บ้านน้ำโจ้ของเรานะครับซึ่งจะได้สร้างเป็น เตาเผาหรือว่าเมรุไฟฟ้า ป้องกันมลพิษ ลดภาวะโลกร้อน และก็ช่วยให้ รักษาสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับดังนั้นก็จะได้มาประกาศอนุโมทนาในวาระโอกาสต่อๆไป วันนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณขออนุโมทนาสำหรับการติดตามรับชม อย่างไรก็ทักทายกันมาในกล่องข้อความก็ได้นะครับหรือหลังจากจบคลิปนี้แล้วก็ทักทายกันมาในกล่องข้อความหรือในที่แสดงความคิดเห็นก็ได้ นะครับได้ทักทายปราศัยกันก็เป็นบุญได้พบเจอกัลยาณมิตรกัลยาณธรรมคนดีทั้งหลายก็เป็นบุญแล้วนะครับดังนั้นก็ขอกราบขอบคุณอนุโมทนาทุกท่าน ให้ได้เจริญสุขสวัสดีทุกทิวาราตรีกาล มีสุขภาพพรรณนามัยแข็งแรงสมบูรณ์ทุกคนทุกท่าน ขอกราบขอบพระคุณนะครับขออนุโมทนาขอเจริญพร